ไม่อยากแก่ไวทำยังไงดี คนหลายคนบอกว่าก็กินน้ำแร่สิจ้าน้ำแร่นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะชะลอความแก่ได้ เพราะว่าน้ำแร่เนี่ยเป็นน้ำด่างนะคะ แต่มันแพงอะทุกคนหมอก็จะแนะนำว่าอาจจะกินในเรื่องของตัวน้ำธรรมดานี่แหละแต่ฝาดมะนาวลงไปนะคะ เพื่อทำให้น้ำที่เข้าสู่ร่างกายเรานะคะ มีความเป็นด่างได้เหมือนกับน้ำแร่ค่ะ แล้วกาแฟล่ะกินได้ไหมนะคะ มีคนถามมาเหมือนกัน เจ้าตัวกาแฟนะคะ จริงๆแล้วทานได้แต่อยากให้เป็นกาแฟดำนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะใส่พวก Coffee Mate นะคะ นมต่างๆนะ หรือว่าแม้กระทั่งน้ำเชื่อมเนี่ยมันก็ไม่ใช่การชะลอความแก่ละค่ะ หรือว่าถ้าไม่ได้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นกินมัทฉะแทนก็ได้นะคะ เป็นเพียวมัทฉะนะคะทุกคน เพราะว่าในตัวมัทฉะค่ะก็จะมีสารที่ชื่อว่า EGCG นะคะ ที่จะช่วยในการชะลอความแก่ได้นั่นเองค่ะ แล้วถ้าชอบกินนมล่ะคะหมอ อันนี้ก็มีคนถามมาเหมือนกันค่ะ ถ้าชอบกินนมนะคะ ก็จะต้องบอกว่าเปลี่ยนด่วนค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนมวัวนะคะ มันจะไปกระตุ้นการอักเสบได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คนเอเชียอย่างเรานะคะ การย่อยแลคโตสนะคะ มันไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือบางคนอาจจะมีเรื่องอาการท้องอืดท้องผูกด้วยนะคะสำหรับคนที่ทานนมเนาะดังนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นพวกนมที่เป็น plant-based นมแอลมอนด์นมโอ๊ตต่างๆ ก็ยังพอได้ค่ะ แล้วถ้าทานแอลกอฮอล์ล่ะได้ไหมคะจริงๆแล้วค่ะ สมัยก่อนเขาบอกว่าการทานไวน์แดง 1 แก้วของผู้หญิงนะคะ1 standard drink เนี่ยก็สามารถดื่มได้นะคะแล้วก็ช่วยชะลอความแก่ได้ด้วย เพราะว่าในไวน์แดงมีสารที่ชื่อว่า resveratrol นั่นเองค่ะ แต่ว่าสมัยนี้นะคะตาม guideline ใหม่ที่ออกมานะคะ ก็จะบอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ไม่ acceptable ค่ะ ถ้าอยากหน้าเด็กผิวใสผิวสวยนะคะ ต้องแนะนำก่อนเลยว่ามันอยู่ที่การใช้ชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การออกกำลังกาย การจัดการความเครียดนะคะ แล้วก็ลดละเลิกสารเสพติด แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนรักนะคะ ถ้าคุณ keep 6 อย่างนี้ได้นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าคุณจะหน้าเด็กนะคะ ผิวใสผิวสวยสุขภาพดี แล้วก็ไม่แก่ไวแน่นอนค่ะ